สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาพาไปชมธุรกิจอันนึง จากที่ว่าธุรกิจมืดหรือจังใดค่ะ เป็นธุรกิจหลังจาก รีดนมเสร็จแล้วเขาก็ จะพากันมา ทำธุรกิจอันนี้ ก็คือธุรกิจขายขี้ค่ะ พี่น้องอย่าว่าคำหยาบนะคะ ตามไปเลยค่ะ มาช่วยกันกวาด มาเด้อมากวาดขี้งัวซอยกันเด้อ
ได้เงินล้านเนี่ยครับ
เพื่อเขาบอกว่าธุรกิจขายขี้ก็รวย ถ้าสิว่าธุรกิจมืดกับบ่แม่น เปียกๆนี่ว่าเอามั้ย ฮะ สิเอาบ่นี่
เอาแห้ง
เอาไปแห้งๆนั้น
ได้อย่าสอบแล้วนี่
ผมบริการนี้ครับ เป็นบ้าวะ พูดถึงนี้ออกไว้เจอ แห้งไวกันละ มันจะแห้งในหน้าครับ อ๋อไปส่งตรงนู้นเออว่า นี่บริต้องมันเลยนี่ บริการ เราเอาไว้วันดีคืนดีก่อนมันจะลื้อออก
เออนะ
กลัวมันตกใส่ความใส่เนาะ
เนาะ เออเนาะเออเนาะ
เหลือแค่นู้นพอเนาะ
เออ วันดีคืนดีนะ
นี่เอาออก มาเด้อก่อน
โอ้ยคอกกับห้างๆก็ลื้อรถ
ว่าจะให้ ว่าจะให้
ไอ้พ่อถุงมาละคุณนายค่ะ
อีกถุงเดียว
ตรงนี้จะได้หรือเปล่า
มีว่าหรอวะ
บ่ทันได้แห้งดีก็ธรรมดาละ มาเด้อมากวาดขี้งัวเด้อผู้ใดต้องการก็สั่งได้เด้อค่ะขี้งัวเนี่ย ผู้ใดต้องการก็ สั่งเอาไปใส่ให้ใส่สวนได้เด้อ
ที่ว่าค่าแท้ ที่แท้
ขี้แท้ๆ ขี้ล้วนๆบ่มีดินมีดอนเลย
มาเอาโมเมนต์ที่ใจ ฝุ่น
ฝุ่นงามๆ
ได้ง่าย ครับได้ครับ ไอ้หอยแห้งกว่านี้ เดี๋ยวทุ่มเลย ปีนั้นเนี่ยเขาบอกเขาก็ได้ เอาไปกิน เดี๋ยว
ตักเลย
แจ่มเลย พ่อเขามันเวิร์กหมดเนาะ แต่ว่าเขาก็ดันตรงกลางแล้วเพราะว่าอยู่ในหลังคา หลังคาครัว แล้วลูกเปียกไปหนึ่งเนี่ย ต้องดันลงมาตากระเบียงมัน
เต็มบ่
ที่มัน
เต็มก็กวาดซะอีกให้มันเต็ม
ใช่
เอานี่ได้อยู่นี่ แต่อย่าซอฟขอสียก บ่แปะ นอก เอาพอกวาดเต็มแล้วก็ ยกไปกองไว้ เดี๋ยวพ่อค้าเขาก็มารับ เดี๋ยวติดตามเจอกันอีกเด้อค่ะเด้อ